สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไปไหนก็ได้โตแล้ว วันนี้ One Day Trip จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดระยอง แต่จะไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ที่แรกที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับอนุสรณ์เรือรบหลวงประแส เรือรบหลวงที่ปลดประจำการจากสงครามเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ที่เป็นอนุสรณ์สถานที่มีประวัติศาสตร์สำคัญ ควรค่าแก่การรำลึกถึงราชนาวีไทย ในปัจจุบันกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชุมชนปากน้ำประแส ที่เมื่อไหร่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางมา ก็ต้องแวะเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ตระการตาที่เป็นของจริงแห่งนี้ ในช่วงการสู้รบระหว่างสงครามเกาหลี เรือรบหลวงประแสก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่มาแล้ว ซึ่งถือเป็นภารกิจแรกของเรือรบลำนี้ โดยออกปฏิบัติงานพร้อมกับเรือรบของราชนาวีไทยอีก2ลำ คือเรือรบหลวงสีชัง และเรือรบหลวงบางปะกง ซึ่งภารกิจที่เรือรบหลวงประแสได้รับมอบหมายนั้นก็คือ คุ้มกันเรือลำเลียงน้ำมัน เรือขวาดทุ่นระเบิด รวมถึงการระดมยิงชายฝั่ง ซึ่งมีพื้นที่ปฏิบัติการบริเวณตั้งแต่ฝั่งทะเลตะวันออกในแถบเมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ เรื่อยจนไปถึงเมืองวอนซานของประเทศเกาหลีเหนือ รวมระยะเวลาเกือบ1ปี ที่เรือรบลำนี้ทำหน้าที่ในสมรภูมิบนคาบสมุทรเกาหลี จนได้รับคำชื่นชมจากพันธมิตรร่วมรบในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้อยู่ไม่น้อย เรือรบหลวงประแสประจำการรับใช้ประเทศชาติมานานจนหมดอายุการใช้งาน กองทัพเรือได้ปลดระวางประจำการเรือรบหลวงประแสเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2543 โดยทำการเคลื่อนย้ายตัวเรือทั้งลำมาตั้งเป็นอนุสรณ์เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2546 หากเพื่อนๆสนใจจะมาเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่นี้ อนุสรณ์สถานเรือรบหลวงประแส ตั้งอยู่ที่บริเวณหัวโขดชายหาดประแส หมู่ที่ 1 ตำบลปากน้ำประแส จากถนนสุขุมวิท มุ่งหน้าจันทบุรี เลี้ยวขวาที่สี่แยกประแสไปตามเส้นทาง 3162 จนสุดทาง จะมีป้ายบอกทางไปตลอดจนถึงอนุสรณ์สถาน และที่สำคัญเปิดให้เข้าชมทุกวัน และไม่มีค่าเข้าชมนะครับ
Wow!
เป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดเช็คอินจุดแรก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปต่อกันเลยครับ จุดเช็คอินจุดที่ 2 ที่เราจะไปกันก็คือ จุดชมวิวเนินนางพญาครับ จุดชมวิวที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดจันทบุรี จากจุดนี้สามารถมองเห็นโค้งถนนที่เลียบไปชายหาดของจันทบุรีได้อย่างงดงาม จนกลายเป็นจุดเช็คอินที่ใครมาจันทบุรีต้องแวะมาเยี่ยมชม จุดชมวิวเนินนางพญาตั้งอยู่บนเนินริมทะเลใกล้กับหาดคุ้งวิมานและปากอ่าวคุ้งกระเบนครับ เป็นจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรี เพราะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม และเป็นถนนเลียบทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ มีระยะทางทั้งหมด 111 กิโลเมตร แต่ที่นิยมไปถ่ายรูปกันก็คือจากปากน้ำประแสจังหวัดระยอง ไปตามถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ และไปสิ้นสุดยังจุดชมวิวเนินนางพญา จังหวัดจันทบุรีนั่นเอง แถมถนนเส้นนี้ยังเป็นถนนแลนด์มาร์คของนักปั่นไปเรียบร้อยแล้วครับ เขาจึงมีเส้นทางสำหรับรถจักรยานที่สร้างไว้อย่างดี เกือบตลอดเส้นทางจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่าวคุ้งวิมาน และจุดชมวิวเนินนางพญาครับ บอกเลยว่าเป็นจุดเช็คอินในประเทศไทยที่ต้องไปสักครั้งให้ได้ ด้วยความสวยงามของวิวทิวทัศน์ สามารถมองเห็นทะเลสุดสายตา ยิ่งถ้าได้ไปช่วงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าสีสวยตัดกับสีทิวเขา ช่างเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจมากจริงๆนะครับ การเดินทาง ถ้าเดินทางจากกรุงเทพมอเตอร์เวย์ มุ่งตรงชลบุรี แยกเข้าถนน 344 ทางไปอำเภอบ้านบึง แล้วตรงไปยังอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เข้าถนนสุขุมวิท มุ่งตรงไปทางจันทบุรี เลี้ยวเข้าถนน 339 ตรงไปยังอ่าวคุ้งวิมาน เมื่อถึงคุ้งวิมาน ไปต่อประมาณ 1.5 กิโลเมตร ก็จะเจอจุดชมวิวเนินนางพญาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดเช็คอินจุดที่ 2 ฟินกันเลยใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปต่อกันจุดที่ 3 เลยครับ จุดเช็คอินจุดที่ 3 ที่เราจะไปก็คือ ทุ่งโป่งทองครับ ทุ่งโป่งทองตั้งอยู่บริเวณปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ทางเดินเข้าไปชมจะเป็นสะพานไม้ยาวเข้าไปด้านใน จากนั้นก็จะได้เห็นเสน่ห์ของใบต้นโป่งที่มีสีเขียวอมเหลืองสดใส เมื่ออยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ทุ่งแห่งนี้กลายเป็นสีทองสว่างไสว ยิ่งถ้าอยู่กลางแสงแดดแล้วก็จะยิ่งเพิ่มความงามขึ้นอีก สมกับชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทุ่งโป่งทอง เดินชมความงามพร้อมกับการถ่ายรูปสวยๆไปได้เรื่อยๆ สำหรับการเดินทางมาที่ทุ่งโป่งทอง เมื่อเข้ามาภายในชุมชนปากน้ำประแส ผ่านวัดตะเคียนงาม จะต้องนำรถไปจอดไว้ที่จุดจอดรถ ซึ่งมีให้บริการ2แห่ง โดยเสียค่าบริการคันละ 20 บาท จากนั้นนั่งรถ3ล้อชาวบ้านเข้าไปยังจุดเดินเท้า เข้าชมทุ่งโป่งทอง โดยเสียค่าบริการคนละ 5 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 3 จุดเช็คอินวันนี้ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ